ออมเงินออมรักให้ลูกนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้นะครับอาร์ตก็มีโครงการเงินออมนะครับบอกออมในประกันดีๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่ครับซึ่งตัวนี้เป็นอะไรที่ขายดีมากๆแล้วตัวนี้ครับเป็นอะไรที่อาร์ตจะนำเสนอหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำประกันสุขภาพกับอาร์ตแล้วเราก็จะมาดูเจ้าเงินออมในประกันนะไว้ให้ลูกเพื่อเป็นอะไรครับผมเป็นเขาเรียกว่าออมเงินออมรักเนาะ วันนี้ครับหรือง่ายๆครับผมโครงการนี้นะฮะอาจจะใช้คำว่าปลูกต้นรักนะครับผมปลูกต้นเงินต้นทองก็ได้ว่าง่ายๆต้นเงินต้นทองนะครับวันนี้ครับผมเรากำลังจะปลูกต้นเงินต้นทองกันเนาะนี่ทองสีนี้นะครับผม ปลูกต้นเงินต้นทองนะครับผม ปลูกต้นทองตัวนี้มันดียังไงโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่เปรียบเสมือนการที่แบบว่าเรานะครับผมกินเก็บดอกออกผลนะครับผม เงินคืนเนี่ยเอามากินนะครับโดยที่นะฮะเงินต้นของเรายังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์แต่เรา ลักษณะของเก็บผลมากินผลมากินผลมากินผลตรงนี้ก็คือเงินคืน ระหว่างปีนั่นเองครับผมโดยโครงการนี้นะครับผมมีชื่อว่า Happy Wealthy 90/15 90/15 วันนี้อาร์ตนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างโครงการของน้องผู้หญิงแรกคลอดเลยนะครับผมโดยการที่ออมปีละนะฮะออมในประกันปีละ 60,000 บาท 60,000 บาทโดยปกติแล้วครับคุณพ่อแม่ครับถ้าออม 60,000 บาทเนี่ยออมแบบรูปแบบเดิมๆเนี่ยเราจะได้เงินคืนหรือว่าดอกเบี้ยเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ 1% ถึง 2% ถูกไหมตีไปเลย ดอกเบี้ย 2% ซึ่งทุกวันนี้เป็นไงครับหายากใช่ไหมฮะ ไม่ใช่หายากธรรมดาหาโคตรยากถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วครับยกตัวอย่างเลย 2% 2% ครับฝาก 60,000 ครับดอกเบี้ยปีหนึ่งได้ประมาณสัก 1,200 1,200 หักภาษี 15% ภาษีเงินได้ 15% เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 1,000 กว่าบาทโอ้โหเหลือแค่ 1,000 กว่าบาทเองถูกต้องไหมฮะแต่วันนี้ครับผมถ้าเรามาฝากในโครงการที่ชื่อว่า Happy Wealthy นะครับผม 90/15 ชนิดไม่มีเงินปันผลไม่มีเงินปันผลเพราะว่าเรานะครับโครงการนี้นะครับผมเป็นแบบการันตีจ่ายครับ การันตีจ่ายมีได้รับเงินคืนจำนวนทุกแน่นอนทุกปีตามสัญญาเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในตัวของสัญญากันเลยนะครับผมเนาะตัวนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปนะครับผมตัวนี้ครับโครงการนี้ครับผมอาร์ตทำตัวอย่างของนะครับการออมปีละ 5,000 ครับผม เดือนละ 5,000 โทษทีครับเดือนละ 5,000 โดย 12 เดือนก็ 12 5 เท่ากับ 60,000 บาท 60,000 บาทออม 60,000 บาท นะฮะเยอะไหมครับ ก็อาจจะเยอะสำหรับบางท่านแต่บางท่านนี่ก็เก็บอยู่แล้วเดือนละ 5,000 เนาะนะโครงการนี้มันสามารถที่ adapt ไปเดือนละ 3,000 เดือนละ 5,000 ก็ได้แต่ว่า เราจะออมกันเป็นในรูปแบบของรายปีนะเก็บเงินให้ได้1ปีก่อนแล้วค่อยเอามาลงทุนนะหรือเอามาออมในประกันตัวนี้ครับผมมาดูผลตอบแทนนะครับผมที่ทุกท่านรอคอยนะเราออมปีละ 60,000 ครับคุณพ่อคุณแม่ครับ 60,000 ปีแรกนะครับผมจบปีแรกได้เงินคืนไปเลยครับผมระหว่างสัญญา 12,541 บาท เยอะไหม เยอะมากนะครับคำเปรียบเปรยของโครงการนี้คือเหมือนกับว่าเอาดอกเบี้ยในอนาคตออกมาใช้ก่อน มันสุดยอดมากๆโครงการนี้ และโครงการนี้อย่างที่อาร์ตบอกไปฝากแค่ 15 ปีครับผม เงินต้นเท่าไหร่ครับผม เงินต้น 900,000 บาท 900,000 บาท ฝากไป 15 ปี รับเงินคืนตรงนี้นะครับผม เงินคืนรวมเท่าไหร่ครับ 188,127 บาท ตอนม.3 ครับ น้องจบม.3 ใช่ไหม ฝากไป 900,000 นะครับ ได้เงินคืนระหว่างสัญญารวมกันตั้งแต่ปีที่ 1 จนถึงปีที่ 15 รวมกันเป็นเงินทั้งหมด 188,127 บาท เยอะไหมครับ โอ้คุณพ่อคุณแม่บอกโอ้โหคุณอาร์ตโคตรเยอะเลย ถูกต้องครับผม อันนี้เงินคืนตรงนี้เยอะมากๆ เยอะยังไม่พอครับคุณพ่อคุณแม่ครับ เราก็ปีที่ 15 เราหยุดฝากแล้ว ถูกต้องไหมน้องจบม.3 เราหยุดฝากแล้ว โอเค มารับม.6 ขึ้นม.ปลายม.4 ม.5 ม.6 หรือออมไปฝากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยังจะได้ดอกเบี้ย หรือว่าเงินคืนระหว่างสัญญาเนี่ยไปนะครับผมจนถึงอายุเท่าไหร่ครับผม อายุ 90 เลยนะครับผม แต่ ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่นิดนึงครับว่า เวลานะครับเราจะรับ 12,000 ไปเนี่ยไปจนถึงน้องอายุ 60 ครับ 60 แต่ว่า 61 ไปแล้วน้องจะไม่ได้รับ 12,541 บาทแล้วนะครับผม เพราะว่าฟิลิปครับผม จะให้น้องรับที่ นะฮะ นี่60นะครับผม จะรับ 12,000 เป็นปีสุดท้ายนะครับผม ปีที่ 61 เป็นต้นไปนะครับผม จะรับเริ่มต้นที่ เท่าไหร่ครับ 55,741 บาท นะฮะ แล้วปีถัดๆไปเป็นไงครับผม เพิ่มมากขึ้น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 ไปเรื่อยๆครับผม ถามว่าทำไมต้องมากขึ้นด้วยคุณนะ เพื่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ในอนาคตเงิน 50,000 นะ อันนี้คือ 50,000 ต่อปีนะครับผม ข้างบนก็ 12,000 ต่อปีนะ รับไปเรื่อยๆรับไปเรื่อยๆรับไปจนถึงอายุ เท่าไหร่ครับผม 90 นะครับ 90 นะครับผม น้องจะรับก้อนสุดท้ายตอน 90 เท่าไหร่ครับผม 557,416 บาท รวมนะครับผม รวมตรงนี้นะ คุณพ่อคุณแม่ดูตรงนี้นะครับ รวมละ ผลต่างตรงนี้จะมีนะผลรวมส่วนต่างระหว่างเบี้ยประกันสะสมกับเงินคืน เบี้ยประกันสะสมคืออะไรครับ เราฝากไว้เท่าไหร่ครับ เราฝากไว้ 9 ล้าน เรารับรวมเท่าไหร่ครับตรงนี้ 4 ล้าน นะครับโอ้โหรับทั้งโครงการได้4 ล้านกว่าเลยนะครับผม รวมเป็นกำไรเท่ากับเท่าไหร่ครับผม ก็เป็นตัวนี้แหละนะครับ เท่ากับ3 ล้าน 1 5 7นะครับผม3ล้านปึ๊บปึ๊บ971 ตรงนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับ คือผลต่างระหว่างเงินที่เราออมกับเงินที่เรารับคืน เท่ากับว่าครับคุณพ่อคุณแม่ครับ เอา 900,000 แลกด้วยเท่าไหร่ครับ3 ล้าน 1ดีไหมคุณพ่อคุณแม่ ออมเงินให้ 900,000 แต่รับ3 ล้าน 1โหสุดยอดมากเลยใช่ไหมฮะนะครับมันเป็นโครงการอะไรที่แบบดีมากๆที่อาร์ตแบบโหและตื่นเต้นด้วยนะที่จะนำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเนี่ยครับผมเงินคืนระหว่างสัญญาเนี่ยโอ้โหเยอะมากและรับตั้งแต่ปีแรก นะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าโอ้โหคุณอาร์ตแล้วถ้าปิดสัญญา ปิดเขาเรียกว่าเวนคืนนะครับอยากได้เงินก้อนมา จะทำได้ไหมทำได้เลยครับคุณพ่อคุณแม่ครับอันนี้พูดถึงกรณีเวนคืนเนาะเราออมไว้เท่าไหร่นะครับผมเราฝากในประกันไว้ 900,000 ถูกต้องไหมวันหนึ่งครับผมเราอยากสมมุติว่าเรารับดอกเบี้ยมาที่ปีที่40ปีที่40ตรงนี้นะครับปีที่40ซูมนิดนึงนะครับปีที่40นะฮะ นะครับเรารับนะครับเงินคืนสะสมมาเนี่ย 500,000 กว่าละคุณพ่อคุณแม่บอกว่าโอ้โหอยากจะปิดเอาเงินก้อนมาละฟิลิปจะว่าอะไรไหมครับผมไม่ว่าอะไรฟิลิปดีใจด้วยซ้ำไปนะครับผมว่าเพราะว่าอะไรคุณพ่อคุณแม่จะได้นะเอาเงินก้อนไปแล้วฟิลิปจะไม่ต้องจ่ายดอกจ่ายเงินคืนปีต่อไปให้คุณพ่อคุณแม่ละเท่ากับว่านะครับปิดปีที่40ครับเวนคืนตรงนี้จะได้เงิน 940,000 กลับไปโหได้กำไรไปอีก 40,000 กว่าบาทดีไหมครับเงินต้นเราเท่าไหร่นะครับเงินต้นเราตรงนี้เนาะต้นนะฮะต้นเรา 900,000 ปิดกรมธรรม์ปีที่40ได้ไป 940,000 แล้วเงินคืนระหว่างสัญญาที่ได้มานะตั้งแต่ปีที่1จนถึงปีที่40เท่าไหร่ครับรวมเป็น 500,000 กว่าเท่ากับว่าณวันนี้นะครับผม เราได้เงินรับเงินไปแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณเกือบประมาณล้านกว่าบาท ตรงนี้ก็เป็นไงครับผม คืนทุนแล้วใช่ไหมคืนทุนแล้วได้กำไรคืนมาอีกนะครับได้เงินคืนสะสมมาอีกโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโครงการนี้ดีไหมฮะ ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับคุณพ่อคุณแม่ครับผมย้อนมาตรงนี้นิดนึงเนาะย้อนมาหน้าแรกโครงการนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ Happy Wealthy 90/15 ครับผมโดยนะครับอาร์ตทำในส่วนของออมปีละ 60,000 มาให้เพื่อที่อะไรรู้ไหมครับ 60,000 เนี่ยกำลังพอดีแล้วก็ 60,000 ตรงนี้ครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถเอาเงินคืนระหว่างปีเนี่ยมาส่งน้องเรียนมหาลัยได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมน้องจบม.ปลายถูกต้องไหมม.ปลายก็อายุเท่าไหร่18 เงินคืนสะสมเนี่ย 200,000 กว่าเอา 200,000 กว่าเนี่ยไปเป็นอะไรครับผม University ได้ไหมไปเรียน ทำได้ไหมครับ คุณพ่อคุณแม่แทบจะไม่ต้องควักเงินเพื่อที่จะส่ง จ่ายค่าเทอมให้น้องเลยเพราะเอาเงินไอ้เจ้า Happy Wealthy ตรงนี้แหละมาจ่ายนะครับแล้วเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมสมมุติว่าปีที่30นะฮะน้องจะแต่งงานนะเอาตรงนี้มาอีกเท่าไหร่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตรงนี้12 12คูณด้วย นะครับ 12,000 ประมาณเงินประมาณเท่าไหร่ครับ เงินอีกประมาณสัก200,000กว่าเนาะ ตรงนี้ก็เป็นเงินขวัญถุงหรือว่าเอาไว้ให้ลูกแต่งงานก็ยังได้ แล้วก็เงินต้นก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนนะฮะเนี่ยครับผมเราสามารถ adapt เงินคืนระหว่างปีตรงนี้ไปทำ life event หรือว่าไปจัดกิจกรรมอะไรต่างๆให้ลูกหรือเก็บไว้เป็นเงินออมส่งเขาไปเรียนเมืองนอกโดยที่เราเอาเงินไอ้ตรงเงินคืนนี้มาส่งเขาเรียนมาส่งเขาไปทำกิจกรรมต่างๆโดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยแทบจะไม่ต้องควักเงินออกมาเลยนะฮะโครงการนี้แบบดีมากๆเลยนะครับผมนะโครงการนี้ชื่อว่าอะไรนะครับผม Happy Wealthy 90/15 นะครับผมเป็นโครงการที่การันตีจ่ายเงินคืนนะครับผมออมสั้นๆแค่ เท่าไหร่นะครับผมออมเงินออมรักแค่ออมแค่15 ปีนะฮะ รับเงินคืนเท่าไหร่ครับ90 ปีนะครับผมโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เรียกว่าอะไรครับปลูกต้นรักนะครับผมปลูกต้นรักนะฮะปลูกต้นรักหรือออมเงินออมรักอะไรก็ได้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับลองทักอาร์ตมานะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วครับผมโครงการนี้นะครับท่านใดที่สนใจเนี่ยก็ inbox หาอาร์ตได้เลยอาร์ตจะส่งรายละเอียดไปแล้วสามารถที่จะปรับแต่งได้ครับบางท่านบอกว่าโอ้คุณอาร์ต 60,000 น้อยไปนะครับขอ100,000ได้ไหมได้เลยครับผม100,000 200,000 300,000 400,000 500,000 ล้านหนึ่ง 2 ล้านทำได้เลยนะครับผมทำได้เลยยิ่ง ออมเยอะยิ่งได้เงินคืนระหว่างปีเยอะนะครับผมบางท่านบอกว่านะฮะอยากจะซื้อเบนซ์ฟรีๆนะครับสามารถทำได้ไหมนะครับผมก็ออมสัก10 ล้านครับคุณพ่อคุณแม่ครับเงินคืนก็จะประมาณสัก หลายล้านอยู่นะฮะก็จะเป็นเงาตามตัวสมมุติว่าเราออม 60,000 เนี่ยได้120,000ไอ้แสนเอาออม 60,000 เราได้เท่าไหร่ครับ 12,000 ถ้าออม 600,000 ล่ะจะเป็น 120,000 ถ้าออม6 ล้านล่ะจะได้ 1,200,000 คือมันจะประหยัดตายางอย่างนี้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากโครงการนี้ไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณาด้วยครับเป็นโครงการที่นะครับผมปลอดภัยนะครับผมปลอดภัยเงินต้นไม่ลดไม่หดไม่ยุบนะครับผมเงินต้นยังอยู่เวนคืนก็ได้ยังได้เงินคืนที่เยอะนะครับผมเก็บไว้นานๆก็ยิ่งได้เงินคืนเยอะนะครับผมซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับผมเป็นการปลูกต้นไม้ต้นรักที่แบบว่าไว้กินดอกออกผลไปเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ยาวหน่อยแต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมถ้าสนใจยังไงก็ inbox หาได้เลยนะครับผมออมเงินออมรักให้ลูกครับผม Happy Wealthy 90/15 ครับผมวันนี้ผม อาร์ตประกันเด็ก Expert ขอตัวไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปครับสวัสดีครับ